สวัสดีครับวันนี้ของผมมวยหูตามเจภูมินะครับวันนี้เจอกับผมในศึกเพชรยินดีมวยมันส์สนั่นเมืองถ่ายทอดสดจากเวทีมวยราชดำเนินมวยชก สิบแปดนาฬิกาก็ฝากไว้เช่นเคยนะครับวันนี้ใครต้องการฟังรายเสียงภาคสดโดยผมเองตามเจภูมิส่งตรงจากเวทีนะครับตั้งแต่คู่หนึ่งยันคู่สิบนะครับแอดมาได้เลยที่ เอ็ม เอส ที สองสอง นะครับวันนี้มวยรักมวยชอบในศึกเพชรยินดีผมชอบไปคู่ระหว่างเจ้าเพชรพอใจบ้าทุ่งเขาหลวงต่อยกับวันมีชัย ที เค ดี มวยไทยเพชรพอใจบ้าทุ่งเขาหลวงหรือเจ้าเพชรพอใจปอหนึ่งเดียวเพชรพอใจปอนิติพัฒน์เดิมนะครับเด็กจากจังหวัดอุบลอายุ สิบห้า สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะครับชกมา ห้าสิบ ไฟต์เป็นมวยเข่าครบเครื่องฝีมือดีอาวุธหลากหลายนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยดีส่วนน้ำเงินนี่วันมีชัย ที เค ดี มวยไทยนะครับอายุ สิบสี่ เด็กจากสุรินทร์นะครับสูง หนึ่งร้อยห้าสิบแปดชกมา สามสิบ ไฟต์ซ้อมอยู่ที่ปาจีนนะอยู่ที่ ที เค ดี มวยไทยน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบกิโลหรือชื่อเดิมๆเป็นเจ้าเจริญศักดิ์เล็กแดงพนมดงรักนะครับเป็นมวยศอกคมขวางหน้าหนักแรงนะครับลุ้นนับลุ้นน็อกเข่าในเหนียวคู่นี้ร่างกายนี่ทางด้านเพชรพอใจนี่เสียเปรียบนะครับแต่ว่าได้เบอร์มวยการผ่านมวยไฟล่าสุดก็ต่อยไว้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับแพ้คะแนนทางด้านเจ้าเพชรนพเดชมาส่วนวันมีชัยชนะน็อกเพชรภูจองสวีรวันมานะครับคู่นี้เปรียบกันไปสมาชิกกินกันที่ท้ายๆนะครับหัวจิตหัวใจดีกว่าเสียเปรียบเรื่องความเป็นมวยหน่อยวันนี้ดูมีภาษีดีกว่ากินกันที่อันท้ายๆอันสี่อันห้านะวันนี้ชอบไปทางด้านเจ้าวันมีชัย ที เค ดี มวยไทยนะครับส่วนมวยรักมวยชอบอีกคู่นะครับผมชอบไปคู่ระหว่างเจ้ากัปตันทีมสิทธิ์ไทยแลนด์ต่อยกับเพชรบึงกาฬโรงเรียนกีฬาโคราช กัปตันทีมสิทธิ์ไทยแลนด์เนี่ยไฟล่าสุดก็ต่อยแพ้ปังตอปอหลักบุญมานะครับเด็กจากจังหวัดสกลนครสายเลือดเดียเป็นลูกชายแท้ๆนะครับ ของพี่ไทยแลนด์ปิ่นสินชัยอายุ สิบเจ็ด สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซ้อมอยู่ที่เชียงใหม่นะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือมีได้ทั้งนอกได้ทั้งในน้ำหนักปล่อยๆนี่ห้าสิบหกกิโลอ่ะ ไฟล่าสุดนี่ก็แพ้ปังตอก็ต่อยไว้ดีนะส่วนน้ำเงินในเพชรบึงกาฬนะครับโรงเรียนกีฬาโคราชก็ซ้อมอยู่ที่โรงเรียนกีฬาโคราชนะครับช่วงประมาณร้อยไฟเป็นมวยฝีมือนะครับการฟิตซ้อมการเตรียมตัวเป็นรองน้ำหนักไปปล่อยห้าสิบเจ็ดกิโลนะครับ ไฟล่าสุดก็แพ้น็อกเจ้าดอกไม้ป่าสจโต้งปาจีนมานะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องครับเบอร์มวยชื่อชั้นยังดีกว่าแต่ว่าร่างกายเสียเปรียบการฟิตซ้อมหน้าเสือตรงกันเสียเปรียบเยอะวันนี้เบียดกันไปสมาชิกได้ทั้งนอกได้ทั้งในนะครับกัปตันทีมสิทธิ์ไทยแลนด์วันนี้น่าเล่นมากๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ